สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอ้อจะมาพูดถึงตำแหน่งงานเจ้าหน้าที่ธุรการนะคะ ซึ่งเป็นงานแรกเลยที่หลังจากอ้อเรียนจบนะคะ แล้วอ้อสอบลูกจ้างมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ได้มาทำในตำแหน่งนี้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจะมาพูดถึงขอบเขตงานแล้วก็หน้าที่ที่ได้รับผิดชอบนะคะเผื่อเป็นประโยชน์ให้แก่ น้องๆนักศึกษาที่จบใหม่นะคะว่าจะได้มีแนวทางว่าอ๋อฉันชอบงานแบบนี้ฉันอยากทำงานแบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวยังไงไปฟังกันเลยนะคะว่าแบบ เริ่มจากอะไรแล้วก็ทำหน้าที่อะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะคือสำหรับ ขอบเขตและหน้าที่นะคะเราก็จะเหมือนแบบว่าเล่าประสบการณ์ให้ฟังไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่า เริ่มแรกจากการที่ได้มาสอบเลยก็คือจบตั้งแต่ปี 2557 นะคะจบมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยแหละค่ะสำหรับตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการนะคะที่ว่า พี่เขาโทรมาเรียกให้ไปรายงานตัวนะคะตอนนั้นคือตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นเด็กจบใหม่ไม่มีการฝึกงานคือไม่มีประสบการณ์ในการฝึกงานแล้วก็เป็นงานแรกนะคะที่สอบได้ ก็เลยไปรายงานตัวเลยตอนนั้นน่าจะประมาณวันที่ 15 กันยายน 2557 นะคะ ค่ะแล้วจะมาพูดถึงนะคะว่า อ้อจะไปกับสมุดบันทึก 1 เล่ม คือเรามีความรู้สึกว่า เราไปทำงานที่ใหม่อะค่ะ เราไม่รู้ว่าการทำงานเริ่มแรกมันเป็นยังไงเราก็ถือสมุดโน้ตไป ในตอนนั้นก็โทรศัพท์มันก็ยังไม่ค่อยแบบว่า สะดวกเท่านี้มาก่อนอะไรเงี้ยนะคะ จำได้เลยว่าอันเนี้ยเป็นสมุดโหแสงจ้ามากเอาฝั่งนี้กันแล้วกันนะคะ อ้อจดรายละเอียดอะไรไว้บ้างคือในตอนนั้นคือจดทุกอย่างจริงๆเพราะกลัวลืมอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะในช่วงตอนที่ไปรายงานตัวนะคะคืออ้อจะถือสมุด บันทึกไปด้วยเพราะว่าจะเป็นคนที่ ขี้ลืมมากนะคะแต่ตอนนั้นอ่ะกังวลว่าตัวเองอ่ะจะ กังวลว่าจะจำข้อมูลต่างๆของหน่วยงานได้หรือเปล่าประมาณนี้นะคะเพราะว่าหน่วยงานของอ้อมีบุคลากรเป็น200คนเลยนะคะ แล้วทุกคนดูว่า ไม่แน่ใจ แสง เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะว่าแบบ จดอะไรบ้าง ทุกคนเห็นแบบว่า ตัวที่อ้อเขียนไหม เต็มหน้ากระดาษเลยนะคะอันนี้คือรายชื่อนะคะของ คนที่อ้อต้องไปติดต่อบุคลากรต่างๆนะคะ เราจะบอกว่าสมุดโน้ตนะคะ ก็เหมือนการแบบว่าเตือนความจำแต่ในการทำงานคือ เราอะทำทุกวันมันก็เหมือนเกิดการฝึกฝนนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราลืมในส่วนไหนเราสามารถกลับมาดูได้ แต่ถ้าเราทำทุกวันแล้วเราจำได้แล้ว คือสมุดโน้ตจะใช้คำว่าไม่จำเป็นเลยก็ได้ แต่ เราก็ยังมีไว้เพื่อที่จะเป็นเตือนความจำ หรือว่าเรามีไว้เพื่อที่จะกลับมาดูข้อมูลที่เราเคยบันทึกหรือเราเคยทำไว้ประมาณนี้ค่ะ มันจะทำให้เราเห็นว่า เราใส่ใจนะในตรงนี้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแผ่นพับที่อ้อทำไว้ใช้สำหรับการสอบสัมภาษณ์ แต่วันนี้ก็จะมาใช้ประกอบกับการที่มาพูดถึงว่าตัวเองได้ทำอะไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการนะคะ ก็คือประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกนะคะ คือในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการที่ทำ อ้อทำที่โรงพยาบาลนะคะ ก็เลยจะมี หน่วยงานต่างๆเนี่ยมาติดต่อมาประสานงานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นการรับส่งลงทะเบียน แยกประเภท และจัดส่งหนังสือ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ คือส่วนมากอะถ้ามีการส่งเอกสารมาอ้อก็จะเป็น คนรับนะคะ รับในระบบแล้วก็นำเสนอต่อ ผู้บริหารนะคะ แล้วก็รอผู้บริหารเกษียณ ลงนามแล้วก็เกษียณเอกสารออกมา การเกษียณเอกสารก็คือ การมอบหมายงานว่าเราจะต้องส่งต่อเอกสารนั้นให้ใครประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะเป็นคนที่ดำเนินการต่อว่าเอกสารนั้นควรจะไปถึงใครนะคะ และร่างหนังสือโต้ตอบ พิมพ์หนังสือราชการ อันนี้ตอนที่อ้อทำนะคะ คือ ส่วนมาก ร่างจะเป็นผู้บริหารเป็นผู้ร่างนะคะ แต่ของอ้อก็คือ พิมพ์จะเป็นงาน <laughs> จะเป็นหลักๆเลยว่าโอเค พิมพ์เอกสารนะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีพิมพ์รายงานการประชุม เพราะว่าหน่วยงานเนี่ยก็คือ1อาทิตย์จะประชุม ประจำวันอังคารนะคะ ทุกวันอังคารจะมีการประชุม แล้วรายงานการประชุมก็จะ ไม่ต่ำกว่า 5 หน้าแน่นอนนะคะ คือในแต่ละครั้งอ้อก็จะเป็นผู้รับผิดชอบในการพิมพ์รายงานการประชุมนะคะ ค่ะสำหรับจัดเตรียมและให้บริการในเรื่องสถานที่วัสดุอุปกรณ์ในการประชุมนะคะ เราก็ต้องเป็นผู้อำนวยความสะดวกนะคะ ในเหมือนแบบในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการเนี่ยก็ต้องคอยช่วยเหลือ สำหรับ บุคลากรในหน่วยงานที่เขาต้องการจัดการประชุม คือเราก็ต้อง เป็นหนังสือเชิญวิทยากร เป็น หาอาหารว่างและเครื่องดื่ม หรือจะเป็นอาหารกลางวันนะคะ แล้วก็เราก็ต้องจองห้องประชุม จองห้องประชุมเพื่อที่ เขาจะได้ใช้ในวันที่ จะจัดการประชุมในวันนั้นประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็คือการทำงบจัดเลี้ยงในการประชุมนะคะ ค่ะ หน้าที่ในการจัดทำงบจัดเลี้ยงในการประชุมอบรมสัมมนานะคะ คือเรามีหน้าที่เบิกจ่ายนะคะ เพื่อที่จะได้งบนั้นมาในการ ใช้ในการดำเนินการนะคะ แล้วก็ต่อไปก็คือ ในส่วนตัวอ้อได้ทำเบิกจ่ายค่าตอบแทนในตำแหน่งของผู้บริหารนะคะ ซึ่งเราก็จะทำเดือนละครั้งนะคะ เพราะว่าผู้บริหารเนี่ยจะมี เป็นเหมือนเป็น วิชาชีพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องทำเป็นเบิกจ่ายค่าตอบแทนให้นะคะ ก็จะมีการ ขออนุมัติเบิกจ่ายในการเดินทางไปสัมมนานอกสถานที่ทุกปีงบประมาณนะคะ คือในส่วนนี้นะคะ เราก็จะต้องแบบว่า เขียนโครงการขึ้นมานะคะ แล้วก็เสนอต่อผู้บริหาร แล้วก็ ทำการติดต่อประสานงานสถานที่ที่เราจะไปนะคะ ทุกที่นะคะ แล้วก็ ในการติดต่อ แล้วก็เดินทางไปอะค่ะ คือ มันจะมีการวางแผนต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะว่า ในแต่ละรอบซึ่งในหน่วยงานของอ้อ มีบุคลากร 200 คน แต่ไปได้ 2 รอบ ซึ่งใน 2 รอบอะค่ะ เราจะไม่สามารถไปได้ทั้งหมดใน 200 คนนะคะ ซึ่งมันก็ต้องมีการ แบ่ง ผลัดเวรกันว่า โอเค ในปีนี้นะคะ ในปีนี้นะ คุณไปได้ ในอีกปีถัดไป โอเค ก็ให้เป็น สลับคนอื่นไปบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ การจัดทำขออนุมัติเบิกจ่ายในการไปสัมมนานอกสถานที่ทุกปีงบประมาณนะคะ ก็คือเราจะดูแลเรื่องการเขียนโครงการเสนอผู้บริหารนะคะ เมื่อผู้บริหารเห็นชอบนะคะ เราก็จะดำเนินการ ติดต่อไปยังสถานที่ ติดต่อไปยังร้านอาหารนะคะ แล้วก็ในการที่เดินทางในทุกๆครั้งนะคะ เราก็จะต้อง ดูแล เรื่องอำนวยความสะดวกค่ะต่างๆ ให้ บุคลากรในหน่วยงานนะคะ แล้วก็เราก็จะต้องเก็บ ถ้าพูดถึงเรื่องเบิกจ่ายเนาะ มันจะมีการเก็บบิลเงินสด เก็บใบเสร็จต่างๆ ในการที่เราลงไปทานอาหารหรือว่าการเติมน้ำมันอะไรอย่างนี้นะคะ เราต้องดูรายละเอียดพวกนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการประชุม นอกสถานที่ เราก็ต้องมีการเก็บลายเซ็น เก็บลายเซ็นของผู้เข้าร่วมนะคะ เพื่อที่จะมาใช้ในการเบิกจ่ายประกอบการเบิกจ่ายนั่นเองนะคะ ค่ะ เราก็พูดถึง รายละเอียดงานการทำงานคร่าวๆแล้วนะคะ ขอบเขตงานก็สามารถ ทักมาสอบถามอ้อได้นะคะว่า คือข้อมูลตรงไหนอยากได้เพิ่มเติมก็ทักมาสอบถามได้นะคะ ถ้า มีข้อมูลอะไรที่อ้อจะแนะนำได้อ้อก็จะแนะนำเต็มใจนะคะ เต็มใจที่จะแนะนำนะคะ ค่ะ ซึ่งการทำงานเจ้าหน้าที่ธุรการนี้นะคะ ก็จะมีการประเมินผลงานเหมือนกันนะคะ ใน ปีละรอบนะคะ แล้ว สำหรับอ้อเองนะคะ อ้อก็จะมีโครงการ ของอ้อนะคะ คือเป็น โครงการการพัฒนาการแจ้งข้อมูลข่าวสาร ทางหนังสือเวียนอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งเดี๋ยวอ้อจะแปะไว้ให้ดูนะคะว่า คืออ้อจะทำประมาณไหนนะคะ มันก็เหมือนการจัดระเบียบให้หน่วยงานนะคะ เกี่ยวกับการส่งอีเมล และในช่วงปีที่อ้อทำงานแรกๆอะค่ะ คือการจะส่งอีเมลมันก็ยังไม่ได้เป็น อะไรที่ 100% นะคะ พูดง่ายๆ แต่จริงๆแล้วนะคะ คือ ทางหน่วยงานต่างๆ เขาก็ใช้อยู่แล้วอะค่ะ เป็นการจัดส่งอีเมล แต่ว่าในหน่วยงานของตัวเองเนี่ย บางทีก็คือ การ ก็ยังได้รับ เสียงตอบรับมาว่า ไม่ได้รับอีเมล เปิดอีเมลช้าอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่ามีเอกสารด่วนแต่ว่าไม่ทราบเรื่องอะไรประมาณนี้นะคะ อ้อก็เลยจัดทำโครงการนี้ขึ้นมาว่า ใช้ในการเหมือน จัดระเบียบในการส่งอีเมลประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็น ทำมาเพื่อการส่งข้อมูลข่าวสาร มีความสมบูรณ์ถูกต้องรวดเร็วนะคะ แล้วก็มีแนวทางในการปฏิบัติงาน แล้วก็ มีการวัดผลชัดเจนนะคะ ว่าคนในหน่วยงานมีความพึงพอใจเท่าไหนประมาณนี้นะคะ ค่ะ ในโครงการดังกล่าวอ้อก็ได้รับรางวัลในงาน Share and Learn นะคะ เป็นงานประจำปี 2559 นะคะ ได้รางวัลชมเชย นี่ ก็คือถือว่าเป็นงานที่ก็ดีใจนะคะว่าผลงานของเราได้เข้ารับรางวัล แล้วก็มันเป็นอะไรที่โอเค สิ่งที่เราคิดขึ้นมา โครงการที่เราคิดขึ้นมา มันใช้งานได้ในหน่วยงานประมาณนี้นะคะ ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ อ้อก็อยากมาเล่าประสบการณ์คร่าวๆให้ฟังนะคะว่าในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการเนี่ย คือเขาทำอะไรกันบ้าง เพราะบางคน เป็นเด็กจบใหม่ที่ ไม่ได้มีประสบการณ์ฝึกงานเลยก็เหมือนอย่างตัวอ้อเองนะคะ ในตอนนั้นนะคะ เราก็ พยายามหาแนวทางว่า เราจะเริ่มต้นยังไง มันจะมีอะไรบ้าง เราควรเตรียมตัวอย่างไรนะคะ ซึ่งในตอนนี้นะคะ อ้อได้ทำอีกตำแหน่งหนึ่งแล้วก็คือเป็นตำแหน่ง เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป หรือในตอนนี้เปลี่ยนชื่อตำแหน่งเป็นนักจัดการงานทั่วไปนะคะ ถ้ามีใครอยากทราบขอบเขตงานรายละเอียดงานต่างๆนะคะ ก็สามารถแบบว่า คอมเมนต์ได้นะคะ แล้วอ้อก็จะมาเล่าประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ฟังอ้อมาจนถึงจบคลิปนะคะ ขอ ถ้าใครสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หรือว่า จะสอบถามอะไรเพิ่มเติมอ้อยินดีนะคะ ยังไงขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูคลิป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ